ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างครบวงจร ตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคาบ้าน และวันนี้เรามาอยู่กันที่ Big Lot Home Product ค่ะ และ Big Lot นะคะยังมีประเภทสุขภัณฑ์นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทของ Nasco นะคะ แล้วก็ของวามินะคะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าประตูหน้าต่างนะคะ อยู่ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะและ Big Lot นะคะยังมีจำหน่ายหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ ยี่ห้อกอพัดแข็งแรงทนทานนะคะ ทุกคนตอนนี้ยังจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งถึงสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมวราวุฒินิ่มตวัฒน์นะครับเป็นกรรมการบริหารบริษัทที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัท บิ๊กล็อตโฮมโปรดักส์จำกัด เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราใช้ชื่อว่าร้านสงวนชัยเคหภัณฑ์นะครับย้อนหลังกลับไปประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับเราจะเริ่มขายวัสดุก่อสร้างก่อนด้วยอาคารเล็กๆนะครับสองคูหานะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนร้านค้าใหม่นะครับมาก่อสร้างที่แห่งนี้นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยที่นี่เปิดมาแล้วสิบเอ็ด ปีครับทางบิ๊กล็อตเองเนี่ยเราไม่ได้มีแค่จำหน่ายวัสดุก่อสร้างค้าปลีกอย่างเดียวนะครับเรายังจะมีโรงงานนะครับโรงงานที่ผลิตสินค้าที่เป็นคอนกรีตอย่างเช่นพวกเสาเข็มท่อระบายน้ำอิฐบล็อกท่อเสางานคอนกรีตทุกชนิดเราจะมีโรงงานอีกที่หนึ่งนะครับในนาม แอล เจ แอล คอนกรีตนะครับเรายังมีโรงงานผลิตหลังคาที่เป็นเมทัลชีทด้วยนะครับก็เลยทำให้การขายสินค้าของเราเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่อยู่ฐานรากเลยยาวจนจะไปถึงหลังคาบ้านนี่คือที่มาของสโลแกนเราว่า Big Lot Home Product จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคาบ้านนะครับมาที่นี่คือจบเลยครับตั้งแต่คุณมีผืนดินว่างๆเรามีสินค้าที่จะสามารถ รองรับตั้งแต่ข้างล่างจนเสร็จบ้านหนึ่งหลังทาสีพร้อมครับจุดเด่นของเรานะครับเราจริงเราเป็นร้านค้าท้องถิ่นนะครับที่เราเติบเจริญเติบโตมานะเมื่อ ห้าสิบ ปีแล้วทำธุรกิจกับคนพื้นที่เราเกิดจังหวัดอุดรเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของเราคือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับซึ่งสำคัญมากนะครับในการทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างเพราะจะเห็นว่า ข่าวข่าวต่างๆที่มีอาคารตึกถล่มอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดจากผู้รับเหมาละหนึ่งนะครับไอ้ผู้ขายนี่ก็สำคัญนะครับถ้าผู้ขายเล่นด้วยกับผู้รับเหมานะครับก็คือให้คุณภาพสินค้าที่ไม่ดีเช่นเหล็กไม่เต็มอะไรเงี้ยไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเหมือนกันเพราะงั้น ลูกค้าที่มาอุดหนุนกับทางร้านเราเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าที่บอกต่อสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาไว้ใจแล้วว่ามาที่นี่ได้คุณภาพดีแน่นอนนะครับขณะนี้ Big Lot Home Product เรามีอยู่ทั้งหมดสองสาขานะครับเรียกว่าสำนักงานใหญ่แล้วกันอยู่ตรงนี้นะครับที่ที่ถนนทิตโยนะครับเป็นอาคารสำนักงานใหญ่แล้วเราจะมีสาขาที่สองเส้นทางออกไปหนองคายแต่อยู่ในตัวเมืองอยู่ในวงแหวนอยู่เหมือนเดิมนะครับใกล้ๆกับตลาดบ้านห้วยซึ่งก็ทั้งสองที่นะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทั้งสองที่เลยนะครับไม่ว่าสะดวกเข้าตรงสาขาไหนราคาเท่ากันหมดการบริการเหมือนกันทุกประการครับ